สภาวะโควิดแบบตอนนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกลำบากครับ แต่คุณอาจจะไม่เชื่อครับว่าผมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นคลิปคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันแล้วก็เข้ามาฟังคลิปเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆเป็นกันบ้างหรือเปล่าครับว่าพอเข้าสู่สภาวะโควิดครับรู้สึกว่าชีวิตตัวเองลำบากขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าต้องคอยกักตุนอาหารครับกักตุนเครื่องดื่มครับออกไปไหนก็ไม่ได้ครับรายได้ก็แบบลดลงครับบางคนถึงขั้นโดนลดเงินเดือนเลยทีเดียวครับหรือหลายๆคนอาจจะถึงขั้นถูกเลิกจ้างครับใครที่เป็นอย่างที่ผมพูดอยู่นะครับผมอยากให้คุณครับอดทนครับและที่สำคัญเลยครับคุณต้องคอยให้กำลังใจตัวคุณเองครับแล้วบอกกับตัวเองให้ได้ครับว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองครับผมคนนึงครับที่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆอยู่นะครับแค่คุณต้องอดทนไว้ครับแต่สำหรับโควิดอย่างตอนนี้นะครับหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่าแบบลำบากไม่สบายกายไม่สบายใจแต่ผมกลับรู้สึกมีความสุขมากๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าโควิดนี้ครับมันทำให้ผมได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยครับคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ครับว่าประมาณปลายมกราคมต่างประเทศเขามีข่าวเกี่ยวกับโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวผมตอนนั้นยังอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นครับพอกลับมาจากญี่ปุ่นครับข่าวโควิดครับบูมในเมืองไทยหนักขึ้นทันทีเลยครับมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโชคช่วยสำหรับผมก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าผมพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบก็เสี่ยงแล้วนะเออเข้าสู่สภาวะเสี่ยงตอนเริ่มต้นแล้วด้วยซ้ำหรืออย่างก่อนที่รัฐบาลไทยเรานะครับเขาจะประกาศครับปิดห้างร้านนะครับหนึ่งวันก่อนหน้าก่อนที่จะสั่งปิดครับผมกับแฟนยังกินร้านอาหารบุฟเฟ่ตามรูปนี้อยู่เลยนะครับพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาประกาศสั่งปิดในวันถัดไปทันทีเลยครับนี่ก็อาจจะถือว่าเป็นความโชคดีของผมอีกเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมกลับมีความสุขในสภาวะโควิดครับไม่แพ้สภาวะปกติเลยครับที่ผมมีความสุขในสภาวะโควิดครับเพราะผมได้มีโอกาสทำสิ่งเหล่านี้ครับอย่างที่หนึ่งเลยครับผมมีเวลาดูแลห้องของผมนะครับคุณอาจจะไม่เชื่อครับปกติเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยดูแลห้องตัวเองครับห้องจะรกมากๆครับของจะเต็มไปหมดแต่พอผมกลับมาดูแลห้องตัวเองครับเริ่มจัดห้องบ้างเอาของเก็บเข้าตำแหน่งที่มันควรจะเป็นครับรวมไปจนถึงค้นหาบางสิ่งบางอย่างว่าเฮ้ยเรามีอะไรอยู่บ้างที่มันจำเป็นต้องใช้หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้คุณอาจจะไม่เชื่อครับผมเจอเงินครับเงินที่แบบผมเก็บเป็นเหรียญเนาะเป็นเหรียญเป็นแบงค์เนี่ยโอ้โห รวมๆกันเนี่ยประมาณ ห้า หลักหรือหลักหมื่น ผมเลยรู้สึกว่าโอ้นี่เป็นความโชคดีที่แบบว่าเออมันยอดเยี่ยมมากๆ แล้วทำให้ผมได้รู้ในสิ่งสิ่งนี้นะครับอย่างที่สองครับผมรู้สึกว่าผมประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นมากๆนะถ้าเทียบกับสภาวะปกติครับด้วยความที่แบบว่าในโควิดแบบนี้คือออกไปไหนก็ไม่ได้นึกออกไหมครับถ้าสภาวะปกติผมจะชอบไปนั่งในห้างไปนั่งในร้านกาแฟบ้างหรือว่าหิวข้าวเนี่ยก็ไปกินร้านอาหารบุฟเฟ่ซึ่งผมทานค่อนข้างบ่อยหรือถ้าวันไหนที่ผมไม่ได้กินเนี่ยขั้นต่ำต่อวันผมก็จะมีใช้เงินอยู่ประมาณสองร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่ากินบุฟเฟ่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเฉียดพันหรือเกิน หนึ่งพัน บาทเลยด้วยซ้ำเฉพาะค่ากินอย่างเดียวนะครับแต่พอสภาวะโควิดแบบนี้ครับพอออกไปไหนไม่ได้มันกลายเป็นว่าผมกินร้านข้าวหมูทอดในช่วงช่วงแรกซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทพอเซเว่นออกนโยบายในการลดราคาสินค้าบางประเภทเพื่อช่วยเหลือนะครับคนที่แบบว่ารับผลกระทบจากสภาวะโควิดแบบนี้นะครับมันก็กลายเป็นว่าผมก็เจอข้าวกล่องที่เซเว่นในราคายี่สิบบาทอีกเช่นเดียวกันนั่นกลายเป็นว่ามันทำให้ผมครับสามารถ save ค่าใช้จ่ายจากเดิมที่แบบว่าถ้าไม่ได้กินร้านอาหารบุฟเฟ่เนี่ยผมใช้เงินวันละสองร้อยบาทกับค่ากินพออยู่ในสภาวะโควิดเนี่ยหมดไปกับค่ากินตกแค่วันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่เกินนี้ครับซึ่งมันทำให้ผมประหยัดขึ้นพอสมควรเลยอย่างที่สามที่ผมอยากจะบอกครับคือผมมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นครับจากเดิมครับผมตื่นแต่เช้าอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมจะรีบออกไปข้างนอกเพื่อแบบว่าไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟนะครับปกติพอผมนั่งทำงานเนี่ยผมอาจจะนั่งตั้งแต่แบบเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงยาวยันเย็นเลยก็มีนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือด้วยความที่แบบเรานั่งอย่างนั้นแล้วเก้าอี้มันไม่ได้แบบ support หลังของเราไม่ได้ support แบบก้นของเราครับมันก็ทำให้เราเกิดอาการแบบออฟฟิศซินโดรมแล้วบางทีถ้าใครที่รู้จักผมคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยผมมีอาการแบบปวดช่วงเอวเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเช่นเดียวกันแต่พอสภาวะโควิดแบบนี้ครับมันทำให้ผมถึงขั้นแบบว่าสั่งชุดโต๊ะ ทำงานนะครับหรือว่าเก้าอี้ ซี อี โอ มานั่งทำงานที่ห้องเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญครับมันทำให้ผมครับกลับมาควบคุมอาหารไปจนถึงขั้นที่ว่ามีออกกำลังกายที่ห้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอผมจริงจังกับสิ่งเหล่านี้ครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณสิบวันนะครับน้ำหนักผมลงไปแล้วประมาณ สามจุดหก กิโลกรัมนะครับบางคนถามว่าผมอดอาหารไหมไม่ครับผมแค่ควบคุมอาหารแล้วก็มีการออกกำลังกายอยู่บ้างเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนี่คืออย่างที่สามครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมได้เรียนรู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมมากๆในสภาวะโควิดแบบนี้นะครับอย่างที่สี่ครับผมได้มีโอกาสฝึกทักษะใหม่ๆที่ผมไม่เคยคิดครับว่าเฮ้ยผมจะทำได้มาก่อนนะครับพอผมมีเวลาเยอะมากขึ้นครับในสภาวะโควิดแบบนี้มันทำให้ผมมีเวลานั่งทำงานที่โต๊ะทำงานของผมที่สั่งมาใหม่เนาะผมก็กลายเป็นว่าผมนั่งวิเคราะห์หุ้นบ้างครับพัฒนาระบบขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันไปถึงขั้นที่ว่า day trade ได้ด้วยเลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมไม่สามารถ day trade ได้นะผมจะทำตามทำตาม system trade ที่ผมสร้างขึ้นเท่านั้นแต่พออยู่ในสภาวะนี้ผมสามารถพัฒนากระบวนการที่ว่าแล้วก็มันเหมือนได้เอาทักษะในการวิเคราะห์หุ้นที่แบบเราไม่ได้ใช้มันนานมากๆครับเอากลับมาใช้แล้วก็ใช้เวลาในการโฟกัสกับมันอีกครั้งครับซึ่งเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะทำได้อีกแล้วเพราะว่ามัน take time ค่อนข้างเยอะมากๆแต่ด้วยความที่ตอนนี้มีเวลาผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้กลับมาฝึกทักษะพวกนี้ให้มันคมมากขึ้นครับซึ่งพอพัฒนาระบบเหล่านี้ครับผมก็เอาไปต่อยอด ในหุ้นด้วยในคริปโตเคอเรนซีด้วยไปจนถึงใน Forex ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าในหุ้นนะครับเดือนที่แล้วผมก็ทำกำไรอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอาจจะไม่ได้มากมายมหาศาลแต่ว่ามันก็เพียงพอสำหรับผมต่อเดือนแล้วนะครับในขณะที่ในตลาดคริปโตนะครับต้องบอกว่า สี่ เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะผมสามารถทำกำไรทำให้พอร์ตเติบโตนะครับประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ Forex ครับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตของผมก็โตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผมมันเกิดจากการที่ผมฝึกฝนทักษะเหล่านี้แล้วก็ take เวลากับมันมากขึ้นเพื่อเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ห้าที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้เลยนะครับนั่นคือลดข้อจำกัดของตัวเองครับจากเดิมครับที่ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยไม่ชอบอะไรที่เป็นช่องทางออนไลน์เลยผมไม่สามารถที่จะเรียนสื่อการสอนผ่านออนไลน์หรือว่าสอนผ่านช่องทางออนไลน์พอสภาวะแบบนี้ครับมันทำให้ผมครับนั่งเรียนออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มครับนั่งเรียนแบบจนจบยาวๆได้เลยเรียน YouTube แบบยาวๆเลยก็ได้นะครับคลิปบางคลิปเนี่ยเป็นชั่วโมงผมนั่งฟังได้ซึ่งปกติเนี่ยคลิปแค่ห้านาทีสิบนาทีผมก็จะแบบไม่อยากฟังแล้วจากเดิมที่ผมจะสอนทั้งการเงินและการลงทุนครับเจอกันแบบตัวเป็นๆกลายเป็นว่าคราวนี้ผมสอนผ่านออนไลน์ได้สอนผ่านออนไลน์ไม่พอครับผมทำ consult ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันและที่ผมชอบมากๆครับเคยคิดว่าผมไม่น่าจะทำได้ครับนั่นคือการที่แบบ challenge ตัวเองคือฝึกวินัยตัวเองด้วยเนาะอย่างตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับต้องบอกเลยนะว่าผมก็ตั้ง challenge กับตัวเองครับสัปดาห์นึงเนี่ยผมตั้งใจจะปล่อยคลิปอย่างน้อยหนึ่งคลิปครับนี่คือการที่ challenge สำหรับตัวผมและเป็นการฝึกวินัยด้วยเช่นเดียวกันเพราะเดิมผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะทำสื่ออะไรลักษณะอย่างนี้แบบได้ต่อเนื่องมากๆแต่ตอนนี้ผมกำลังทำมันอยู่ครับและอย่างที่หกเลยครับในสภาวะแบบนี้ครับผมได้มีโอกาสเริ่มธุรกิจใหม่ซึ่งธุรกิจนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นธุรกิจที่ผม plan ในหัวของผมตั้งแต่หนึ่งปีครึ่งที่แล้วนะครับและผมก็ค่อยๆพัฒนาบางสิ่งบางอย่างเรื่อยมาครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยผมก็คงจะต้องรอให้สภาวะปกติกลับฟื้นฟูกลับมาก่อนผมถึงจะมีโอกาสที่จะทำธุรกิจตัวนี้ได้ครับหรือรอให้สภาวะปกติกลับมาแล้วเราก็ค่อยกลับไปหารายได้ตามปกติแต่ตอนนี้ผมทำธุรกิจนี้นะครับในด้านการเงินการลงทุนครับผ่านช่องทางออนไลน์และที่สำคัญที่ผมชอบมากๆคือพอผมเริ่มปล่อย product นี้ไปกับเฉพาะกลุ่มคนบางคนครับเริ่มมีคนสนใจเข้ามาเป็นลูกค้าของผมเรียบร้อยแล้วนะครับและนั่นก็คือ new business ที่ผมสร้างขึ้นมาทั้งหกอย่างที่ผมพูดมานั่นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างคุณจะเรียกว่าเป็นเป็นตัวอย่างของความโชคดีคุณจะเรียกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ได้หมดเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกครับว่าจริงๆแล้วในทุกๆวิกฤตครับมันมีโอกาสอยู่เสมอครับมันอยู่ที่ตัวของคุณครับว่าคุณจะใช้เวลาที่คุณมีครับในการสร้างสรรค์มันขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าคุณจะใช้เวลาของคุณครับในการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างหรือปล่อยให้เวลามันผ่านไปหรือเปล่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆและที่สำคัญไม่แพ้กันครับคือมันอยู่ที่ คุณครับว่าคุณจะใช้ชีวิตของคุณในสภาวะวิกฤตแบบนั้นอย่างไงครับใครที่ได้มีโอกาสดูคลิปคลิปนี้ครับผมหวังว่าคลิปคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับคุณครับให้แรงบันดาลใจกับคุณครับเพื่อให้คุณครับมีแรงที่จะขับเคลื่อนเพื่อให้คุณครับมีแรงที่จะออกไปต่อสู้กับโลกภายนอกและผ่านพ้นสภาวะโควิดแบบนี้ไปด้วยกันนะครับใครก็ตามครับที่ได้มีโอกาสดูคลิปคลิปนี้ครับและรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์ครับฝากคุณครับช่วยกดไลค์ครับกดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือใครก็ตามทีครับถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการคำแนะนำหรือต้องการคำปรึกษาในเรื่องของการเงินและการลงทุนครับผมยินดีช่วยเหลือคุณครับถ้าผมสามารถช่วยเหลือได้คุณสามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดครับซึ่งผมจะแปะทิ้งเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ให้นะครับฝากคุณครับ follow หรือกดติดตามช่องทางอื่นๆที่ผมสร้างเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมจะโพสต์เอาไว้ในแต่ละช่องทางยังไงก็ตามทีครับใครที่ดูคลิปคลิปนี้จนจบนะครับผมฝากคุณข้อเดียวครับขอให้คุณครับลองเอาแนวคิดหรือตัวอย่างที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผ่านสภาวะนี้ไปด้วยกันนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ